วันนี้โคตรโหดเลยครับผม Nicky Pimpz มาถึงแหล่งโกดังที่ส่งของเข้าไปในห้างนะทั่วประเทศอ้าวแล้ววันนี้นะผมจะเอาสินค้าที่แบบว่าราคาเขาเรียกว่าส่งจากโรงงานเพราะสินค้าพวกนี้นะอยู่ในห้างนะราคาเป็นพันแต่ตอนนี้เนี่ยนะผมขายแบบว่าโละสินค้ามีที่ผมเจ้าเดียวนะเจ้า Nicky Pimpz ผมดิวกับเจ้าของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้จะไปพาไปชมมีอะไรบ้างไปเจอกัน กระเป๋าแบรนด์ Proof อันนี้นะราคาปลีกอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเป็นกระเป๋าผู้ชายผู้หญิงแบบใครเป็น biker ใช่ป่ะขับใส่อย่างนี้นะ จัดได้หมดปกติใบหนึ่ง สองพัน กว่าบาทนะ ของพวกเราวันนี้ไม่ขายแล้วขายหลักร้อยมีแค่เก้าร้อยใบนะครับผม ตอนนี้นะผมอยู่กับรองเท้าเขาเรียกว่าเป็นรองเท้าผู้หญิงยี่ห้อ เอฟ โอ บี ตัวนี้เนี่ยขายดีมากอยู่ในห้างเขาเรียกว่าอย่างน้อยนะห้าสิบห้าสาขาทั่วประเทศไทยและยังมีห้างดังอื่นๆอีกนะแต่บอกชื่อไม่ได้ราคาปกตินะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะตอนนี้นะผมมีแค่ทั้งหมดสี่ร้อยคู่มีหลายแบบหลายไซส์คะกันนะใครสนใจทักเข้ามาที่ ไลน์ แอดนะครับผมรองเท้าพวกนี้ทำไมขายถูกนะเพราะรองเท้าพวกนี้เป็นรองเท้าที่มี defect สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ defect คืออะไรอาจจะมีรอยนิดหน่อยอาจจะมีด้ายออกมานิดนึงอะไรประมาณอย่างเงี้ยรีบเลยนะซื้อไปขายยังคุ้มเพราะที่เนี่ยเราทำดิวนะแบบไม่มีที่ไหนมาก่อนมีที่ Nicky Pimpz เท่านั้นจัดเลยจัดเลย